รู้หรือไม่ไก่ที่ตั้งครรภ์นั้นเคยปราบชาละวันมาก่อนเพราะถูกเรียกว่าไก่ท้อง
เฮ้ยนั่นมันไก่ทอง
รู้หรือไม่งูที่เป็นสัญชาติญี่ปุ่นคืองูจงอังอังอัง โตเตโบไดซึกิ โดราเอมอน รู้หรือไม่นกที่แปลงร่างได้คือนกนางแอ่นแอ่นแอ่น
แอ่นพอง
รู้หรือไม่ไดโนเสาร์มีพี่น้องที่เกิดต่างกันเพียงแค่1วันคือไดโนอาทิตย์
มุกเฮียอะไรเนี่ย
อาจเป็นไดโนจันทร์
หรือไม่ก็ไดโนอังคารไดโนพุธไดโนพฤหัสไดโนศุกร์พอใจมึงยัง
รู้หรือไม่ปลาตีนมีต้นกำเนิดที่ไทยในจังหวัดปราจีนบุรี
นั่นมันปลาจีน
รู้หรือไม่ปลาจาระเม็ด1ตัวมีค่าเท่ากับปลาจระเซ็น100ตัว
อย่าเอาเฮียเฮีย
รู้หรือไม่ตัวนิ่มแม่งแข็งสัตว์
แล้วทำไมมันเรียกว่าตัวนิ่มวะ
เขาว่าตัวมันนิ่มเลยต้องมีของแข็งมาป้องกัน
นั้นเต่าก็เป็นตัวนิ่มดิเออวะ
รู้หรือไม่ปลาที่อาศัยอยู่ในนาเราไม่ควรนำมากินเพราะว่าปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาธุ
รู้หรือไม่ปลาปิรันย่ามีอายุมากกว่าปลาปิรันหลาน
หวยไรหลาน
รู้หรือไม่หมูตอนคือชื่อเรียกในภาษาไทยส่วนในภาษาอังกฤษคือหมู episode
กูละเพียตัวย่อคือหมู EP ต่อไปแม่งคงขยายพันธุ์เป็นหมู chapter ใช่ไหมไอ้สัตว์
รู้หรือไม่แรดเป็นสัตว์สงวนที่เดินสวนกันอยู่ตามท้องถนนก็ไม่รู้สินะ รู้หรือไม่นกที่ไม่มีเวลาว่างเลยคือนกยุง
แล้วทำไมมึงไม่ให้มันพักบ้างล่ะไอ้สัตว์
รู้หรือไม่ลิงที่ชอบกินน้ำอัดลมก็คือลิงชิมแป๊บซี่
เขามีแต่ลิงชิมอาซี
แปนซี
ผิดผิดโทษโทษ
อยากรู้อีกหรือไม่
พอ